วิเคราะห์บอลเต็งประจำวันทีเด็ดบอลเต็งประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกดันดักพบเซนต์แพทริกเตะ 1:45 น.เรทเปิดเสมอ ทัศนะในเกมนี้ เจ้าบ้าน ดันดักผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น แม้ว่าก่อนหน้านี้ฟอร์มจะดูแผ่วลงไป แต่ช่วงหลังต้องบอกว่าฟอร์มของดันดักเองก็ค่อนข้างดูกระเตื้องขึ้นมาเยอะ เพราะเกมในลีก 3 เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยรวดมาได้ทั้ง 3 นัด ขณะที่ทีมเยือนเซนต์แพทริกงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่าฟอร์มกำลังดีมาอย่างต่อเนื่อง เพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยมาได้ถึง 7 เกมด้วยกัน และเกมนี้เซนต์แพทริกเองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้าน ที่แม้ว่าช่วงหลังจะกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดี เช่นเดียวกันก็ตามที แต่ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมมองว่าเซนต์แพทริกที่เก็บชัยมาได้ถึง 7 เกมจาก 10 นัดหลังสุดนั้น พวกเขาก็พอจะยังดูมีทรงและดูคาดหวังได้มากกว่า พอสมควรทำให้เกมนี้ เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนเซนต์แพทริกจะบุกมาและน่าจะลุ้นเก็บ 3 แต้ม กลับบ้านได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่าเกมนี้ เห็นควรว่าเลือกเชียร์เซนต์แพทริกเหมาะสมกว่า แม้ว่าช่วงหลังจะทำผลงานภาพรวมได้ค่อนข้างดี เช่นเดียวกันก็ตามที แต่ถ้าเทียบกันดูมองว่าเซนต์แพทริกที่เกมในลีก 10 เกมผลงานสุดเก็บชัยมาได้ถึง 7 เกมนั้น พวกเขาก็ยังค่อนข้างดูโดดเด่นและดูคาดหวังได้มากกว่าพอสมควร ก็เชื่อว่าเกมนี้เซนต์แพทริกน่าจะบุกมาลุ้นเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้ ฟันธงวางเซนต์แพทริกผลงานที่คาดดันดาร์กเพชร0-1เซนต์แพทริกอย่าลืมมาเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลใต้คอมเมนต์นะครับ